สอนแต่งหน้าออกงานด้วยตัวเอง
ง่ายๆค่ะ เขาบอกว่าปีใหม่ ถ้าผ่านไปแต่ละปีเราไม่เคยทำสิ่งใหม่ๆ เท่ากับว่าปีใหม่นั้นไม่เคยใหม่สำหรับคุณค่ะ ปีใหม่จะใหม่สมชื่อ ถ้าคุณทำสิ่งใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ
แต่งหน้าออกงานให้ดูเด่น
หัวใจสำคัญคือแสงและเงา แต่งให้หน้าดูมีมิติค่ะ อาจารย์จะเริ่มจากการลงรองพื้นใต้ตานะคะ เพื่อปิดความคล้ำใต้ตาก่อนนะคะ ใต้ตานี้นะคะ อาจารย์ใช้เบอร์สว่าง จะเห็นว่ามันจะสว่างกว่าผิวจริงนะคะ อาจารย์ใช้รองพื้นเบอร์2นะคะ เพื่อให้ใต้ตานั้นดูพุ่งที่สุด ให้ดูมีแสงออกมาค่ะ อันนี้คือเทคนิคที่เรียกว่าไฮไลท์นะคะ แต่ถ้าคุณแต่งหน้าประจำวัน แต่งหน้าแบบธรรมชาติเนี่ย ให้เลือกสีที่พอดีกับสีผิวเลย จะสังเกตว่าพออาจารย์ลงไปแล้วเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าสีรองพื้นค่ะ มันจะสว่างกว่าสีผิวค่ะ มันจะดูแล้วลอยขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ตำแหน่งนี้นะคะ เราลงเบอร์สว่างได้ค่ะ เพื่อให้หน้าดูมีแสงนั่นเองค่ะ ต่อไปบริเวณที่มีสิวนะคะ จะใช้เบอร์เข้มลงมานะคะ เพื่อปิดนะคะ ถ้าคุณต้องการแต่งหน้าแบบมืออาชีพเนี่ย รองพื้นควรมีอย่างน้อย2เบอร์ คือเบอร์ที่เข้มกว่าผิวจริง และเบอร์ที่สว่างกว่าผิวจริง และคุณผสมได้ การผสมจะได้สีที่พอดีที่สุดนะคะ จุดไหนต้องการความสว่าง เราใช้เบอร์สว่าง จุดไหนที่มันเข้มๆ เนื่องจากมีรอยฝ้ารอยกระรอยสิวนะคะ เราก็ใช้เบอร์เข้มค่ะ อาจารย์ใช้เบอร์เข้มนะคะ ปิดบริเวณที่เป็นสิวส่วนนี้ ถ้าเราใช้เบอร์สว่างเนี่ย มันจะปิดไม่อยู่ รอยสิวที่ดำค่ะ มันจะทะลุเป็นเงาขึ้นมาเลย พอใช้เบอร์เข้มปุ๊บเนี่ย มันจะปิดได้มิดกว่าค่ะ ดังนั้นถ้าใครมีฝ้านะคะจำไว้เลยว่าการปิดฝ้าปิดกระต้องใช้รองพื้นเบอร์เข้มนิดหนึ่งค่ะ รอยสิวที่ดำก็จะจางลงไปแบบนี้นะคะ ใต้ตาที่คล้ำก็จะสว่างขึ้นมาเลยนะคะ จะเห็นว่าตาจะดูเด้งออกมา ส่วนบริเวณแก้มบริเวณส่วนนี้ค่ะ มันจะดูแล้วกลืนเข้าไป บริเวณแก้มส่วนนี้นะคะ ไม่มีรองพื้นนะคะ หน้าผากรองพื้นไม่ได้ลงนะคะ อาจารย์เน้นลงรองพื้นบางจุดที่ต้องการการปกปิดเท่านั้น ได้แก่ใต้ตาคล้ำ รอยสิว รอยฝ้า รอยกระนะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ลงรองพื้นแล้วดูสดชื่นขึ้น ดูดีขึ้นมาเลยค่ะ การสร้างมิติให้หน้าง่ายที่สุดคือการใช้แป้ง 3 สีนะคะ อาจารย์เริ่มจากเบอร์สว่างเบอร์นี้นะคะ ลงบริเวณใต้ตา ที่เราลงรองพื้นเบอร์สว่างลงไป ลงทับไปเลยค่ะ จะเห็นว่ามันจะดูเด้งขึ้นมา ลงบริเวณขมับด้วย ขมับส่วนนี้นะคะ ถ้าใครขมับยุบเนี่ย แป้งเบอร์สว่างจะช่วยให้ขมับดูอิ่มดูเต็มขึ้นมาค่ะ ขมับยุบจะดูหน้าโทรมนะ เราจึงต้องใช้แป้งเบอร์สว่างบริเวณนี้นะคะ ต่อไปบริเวณดั้งกลางจมูกค่ะ บริเวณหว่างคิ้วค่ะ ใช้แปรงค่ะ มันจะเนียนกว่าการใช้พับ ในตลับแป้งของอาจารย์นะคะ มันจะมีพับมาด้วยนะ แต่พับมันแบน มันจะไม่สามารถดันแป้งได้เนียนละเอียดเหมือนแปรง แปรงมีขนเป็นล้านเส้นเลยค่ะ จะสามารถดันแป้งได้ละเอียดปิดรูขุมขนที่กว้าง หลายท่านมีปัญหาเรื่องหลุมสิวนะคะ แปรงจะช่วยดันแป้งไปปิดปัญหาเหล่านั้นให้เราได้ ต่อไปลงบริเวณรอบปาก ลงบริเวณร่องแก้ม แล้วก็รอบปาก ยังคงใช้แป้งเบอร์1แป้งเบอร์สว่างค่ะ สังเกตว่าตำแหน่งที่ลงแป้งเบอร์1เบอร์สว่างนะคะ มันจะดูเด้งดูพุ่งออกมาเลยค่ะ นี่คือเทคนิคการเติมแสงให้หน้า ต่อไปนะคะ อาจารย์ใช้แป้งเบอร์2นะคะ เบอร์2เนี่ยมันจะคล้ำกว่าเบอร์1เล็กน้อย หลายคนที่รับไปแล้วนี่นะคะ บอกว่าสีมันคล้ายกันเนี่ย มันคล้ายกันค่ะ แต่มันต่างกันนะ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ เบอร์2นี้นะคะ เราลงบริเวณแก้มค่ะ สีมันจะคล้ำกว่า มันจะคล้ำกว่าเล็กน้อย เห็นไหมคะ มันจะคล้ำลงมาเลยนะครับ เวลาดูในตลับเนี่ยมันดูไม่ออกนะ แต่พอลงจริงเนี่ยคุณจะเห็นว่าสีมันคนละเฉดกัน ใต้ตาจะสว่างกว่า ตรงแก้มค่ะ จะ drop ลงมานะคะ ลงตรงแก้ม ลงตรงจุดที่มีสิวเมื่อสักครู่ ถ้าเราใช้แป้งเบอร์สว่างปิดสิวเนี่ยปิดไม่ได้นะคะ แป้งต้องคล้ำลงนิดหนึ่ง นิดเดียวเพียงแค่นี้ค่ะ นี่คือตำแหน่งของแป้งเบอร์2ต่อไปเป็นแป้งเบอร์เข้มสุดนะคะ หลายคนอาจจะกลัว แต่คุณเชื่อไหมคะ ว่ามันสวยนะคะ เราไม่เคยใช้มาก่อนแป้งที่มันเข้มแบบนี้นะคะ ลองดูค่ะ ลงตรงโหนกแก้ม ยิ่งแต่งหน้าสายฝอนะคะ ลงเยอะๆส่วนนี้เลย เริ่มจากบริเวณหน้าหู เฉียงลงมาแบบนี้ ให้เอียงลงมาแบบนี้ เห็นไหมครับนี่คือคำว่าแสงและเงา แสงและเงา หน้าคุณจะดูมีมิติค่ะ ดังนั้นปีใหม่ปีนี้นะ ลองเพิ่มเทคนิคให้ตัวเอง ทำสิ่งที่เราไม่เคยทำ เขาบอกว่าปีใหม่ ถ้าผ่านไปแต่ละปีเราไม่เคยทำสิ่งใหม่ๆ เท่ากับว่าปีใหม่นั้นไม่เคยใหม่สำหรับคุณค่ะปีใหม่จะใหม่สมชื่อ ถ้าคุณทำสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ อย่างเทคนิคการลงแป้ง3สีนี้ค่ะ อาจารย์เชื่อว่าหลายท่านไม่เคยทำมาก่อน ต้องลองแล้วนะคะ ให้ความสวยเพิ่มขึ้น ลงแป้งเบอร์3เบอร์เข้มบริเวณกรอบหน้านะคะ ตั้งแต่บริเวณไรผม โหนกแก้ม หน้าหู และก็กรามค่ะ อีกหนึ่งจุดนะคะ คือปีกจมูกค่ะ เชิญชมนะ เพื่อกดให้ปีกจมูกดูเรียวค่ะ ลงบริเวณปีกจมูกส่วนนี้ ไล่ขึ้นมาจนถึงหัวคิ้วเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นความแตกต่างไหมคะว่า หน้ามันดูมีแสงและเงาขั้นสุดเลย ดังนั้นง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณใช้เทคนิคแป้ง3สี เพื่อสร้างแสงและเงาให้ใบหน้าค่ะ และนี่คือผลลัพธ์นะคะ หลังจากใช้เทคนิคลงแป้ง3สีเพื่อสร้างแสงและเงาง่ายๆ ไม่ยากค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นกลับมาแล้วนะคะ รับแป้ง1แถมแปรงลงแป้งอีก1ไปเลย คุณรับแป้ง3คุณได้แปรงไปเลย3อันค่ะ แยกสีเลย อันไหนเบอร์1อันไหนเบอร์2อันไหนเบอร์3สีได้ไม่ตีกันค่ะ ต้องจัดแล้วนะคะ หลังจากลงทั้งหน้าแล้วนะคะ จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าดูพุ่ง มีแสงและเงาแบบสายฝอเลยค่ะ ยังไงแป้งเนี่ยคุณต้องทาอยู่แล้ว ลองเพิ่มเทคนิคจากเบอร์เดียวเป็น3เบอร์ค่ะ ไม่ยากค่ะ แต่งตาสายฝอแบบง่ายๆเลยนะคะ ทาสีเดียวเลย คือสีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มช่องนี้ค่ะ ใช้แปรงแตะน้ำตาลเข้ม แล้วลงเป็นรูปครึ่งวงกลม ให้เป็นแนวโค้งค่ะ ให้เป็นแนวโค้งแบบนี้นะคะ เราตั้งหลักเป็นทรงครึ่งวงกลมแบบนี้ทุกครั้งที่ทาตาค่ะ ลงทั้งสองข้างเลยนะคะ จำได้ไหมคะ อาจารย์บอกเสมอว่า เปลือกตานั้นเราจะไม่ลงแป้งนะคะ เราจะลงแค่รองพื้น แล้วปล่อยให้รองพื้นเหนียว พอถึงเวลาลงอายแชโดว์สีอายแชโดว์ค่ะ จะติดแน่นติดทนติดหนึบแบบนี้เลยค่ะ ตั้งหลักลงสีน้ำตาลนี้ให้เป็นรูปครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นใช้แปรงอันเดิมนะคะ ไม่ต้องจุ่มสีแล้วค่ะ ค่อยๆเกลี่ยเบาๆค่ะเบาๆนะคะ สังเกตเปลือกตาอาจารย์นะ เบาจนเปลือกตาอาจารย์ไม่ย้วยตามแปรงเลยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้สีนี้ฟุ้งจางขึ้นมา บริเวณหางตานี้นะคะ ต้องเกลี่ยเป็นทรงเฉียงขึ้นนะคะ ถ้าคุณเกลี่ยมาตรง ถ้ามาตรงเนี่ยจะตกนะคะ ต้องเป็นแนวเฉียงขึ้น 45 องศานะคะ ระวังแปรงให้เฉียงขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็วกเข้ามา วกเข้ามา วกเข้ามาแบบนี้ค่ะ ต้องเบามือค่ะ ลูบเบาๆที่สุดเลย ถ้าหนักมือสีจะเป็นจ้ำ จะเป็นก้อนค่ะ นี่ค่ะ เราเกลี่ยให้สีมันค่อยๆจางจางขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากที่เป็นขอบเหมือนฝั่งแรกฝั่งนี้ แบบนี้ไม่สวยนะคะ ไม่ผ่านนะคะ คุณต้องเกลี่ยให้ได้แบบนี้ค่ะ หลังเกลี่ยเสร็จสองข้างก็จะได้แบบนี้ค่ะ ใช้แปรงอันเดิมค่ะ แตะสีเดิมค่ะน้ำตาลเข้ม แล้วลงขอบตาล่างด้วยค่ะ กระจกยกขึ้นสูง ตาล่างได้เปิดนะคะ ระบายจากหางตา เน้นความเข้มที่หางตานะคะ ไล่มา ไล่มา ให้มันค่อยๆจางไปที่หัวตาค่ะ เพียงแค่ลงสีตาสีเดียวเท่านั้นนะคะ คุณก็ได้สีตาที่สวยสะพรึงสายฝอแบบนี้แล้ว แต่ถ้าคุณจบเพียงเท่านี้นะคะ มันจะดูทึบไปหน่อย ขาดความมีเสน่ห์ ขาดความดึงดูดใจ อาจารย์มีตัวใหม่ตัวช่วยตัวนี้นะคะ ให้ตาโดดเด่นเล่นไฟนั่นคือ glitter เพชรตัวนี้ค่ะ ปกติตัวนี้นะคะ อาจารย์ต้องซื้อจากเมืองนอกนะ แต่ตอนนี้ค่ะทำมาเผื่อทุกท่านแล้ว glitter จะเป็นสีทองค่ะ ลงได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เหมาะกับผิวคนไทยเลยนะคะ ไม่หลุดไม่ร่วง ติดดีติดทนค่ะ ให้ทาบริเวณหัวตา เกลี่ยลงไป บริเวณหัวตา หางตาไม่ลงนะคะ ลงปุ๊บติดเลย ได้ผลลัพธ์ที่โดดเด่นแวววาว แบบนี้เลยค่ะ
รับรองว่าออกงานไหนคุณเป็นดาวสะพรึงแน่นอนค่ะ
ปกติ glitter ทาตา มันมักจะร่วงลงมานะคะ แต่ของอาจารย์ตัวนี้ค่ะ เนื้อแน่น เขาใส่ texture ที่มีความเปียกเล็กน้อยนะคะ พอลงไปปุ๊บเนี่ย มันจะเกาะที่เปลือกตาเราเลย ไม่ร่วงลงมาเลอะใต้ตาเลยค่ะ ลงทับอายแชโดว์สีไหนก็สวยค่ะ ทาได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ เล่นแสงเล่นไฟขั้นสุดเลยค่ะ ทาบริเวณหัวตานะคะ แล้วเกลี่ยมาเพียงครึ่งตาเท่านั้น หางตาเราไม่ลงค่ะ ต้องมีแล้วนะคะ glitter กากเพชรของอาจารย์ปิงปอง อุ้ยสะพรึงหรูหรา รับปีใหม่ไปเลยค่ะ
จากนั้นเขียนขอบตาด้วยดินสอเขียนขอบตาสีดำนะคะ ทั้งตาบนและล่างค่ะ ทากาวขนตาปลอมแล้วเป่าให้หมาดนะคะ ให้เริ่มจากการวางตรงกลางก่อน จากนั้นใช้แหนบจับส่วนหางดันเข้าไปให้ชิดขอบตาที่สุด ใช้แหนบจับด้านหัวดันเข้าไปให้ติดแน่นค่ะ
สอนเขียนคิ้วแบบง่ายๆค่ะ ง่ายที่สุดเลยนะคะ คุณต้องมีอายแชโดว์น้ำตาลทองค่ะ ใช้ลงหัวคิ้ว น้ำตาลเข้มลงหางคิ้วค่ะ แล้วแปรงหัวกลมนี้นะคะ จะลงได้ง่ายกว่านะคะ ใช้แปรงแตะอายแชโดว์สีน้ำตาลทองนะคะ แล้วไล่จากหัวคิ้วไปตรงกลางคิ้ว แปรงหัวกลมนี้นะคะ มันจะพอดีค่ะ กับทรงคิ้วเราเลย คิ้วที่สวยคือสีหัวคิ้วต้องจางกว่าหางคิ้วนะคะ แค่นี้ค่ะ บริเวณหางคิ้วใช้แปรงปลายตัดอันนี้นะคะ แตะสีน้ำตาลเข้ม แล้วระบายช่วงหางคิ้วค่ะ
หางคิ้วที่ไม่ตกจะต้องชี้ตรงไปยังใบหูด้านบนนะคะ หากหางคิ้วตกจะดูน่าเศร้า
แปรงปลายตัดนี้นะคะ การใช้งานคือให้หันหัวแหลมชี้ไปหัวคิ้วนะคะ มันจะรับกับทรงโค้งของคิ้วเราเลย แค่นี้ค่ะ คุณก็ได้คิ้วที่สวยง่ายค่ะ ปัดทับด้วยมัสคาร่าสีน้ำตาล ให้ขนคิ้วเรียงเส้นอย่างสวยงาม คุณก็ได้คิ้วที่สวยเป็นธรรมชาติและง่ายค่ะ ตาเราใช้สีเข้มไปแล้วนะคะ อาจารย์จะปัดแก้มโทนชมพูหวานๆนะคะ อายแชโดว์ช่องนี้นะคะ เบอร์4เนี่ยปัดแก้มได้ด้วยค่ะ ใช้ชมพูหวานๆนะคะ เพื่อมาเบรกความเข้มความ strong ของดวงตานะคะ ปัดไปเบาๆ บริเวณหน้าแก้ม ยิ้มค่ะ ปัดตรงพวงแก้มนี่เลย แล้วก็ยกขึ้น เพียงเท่านี้นะคะ หน้าคุณก็จะดูหวาน ดูไม่ดุเกินไปค่ะ จบท้าย โอ้ยสวย <laughs> คุณผู้ชมว่าสวยไหมคะอ๋อแป๊บเดียวเลย จบท้ายนะคะด้วยการทาปากนะ ตาเข้มแล้วค่ะ อาจารย์เลือกทาสีนูดค่ะ
สีนูดคือสีจืดๆนั่นเองนะคะ เราสามารถใช้โทนน้ำตาลจืด ใช้โทนชมพูจืดแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ถ้าชอบลุคนี้กดเลยมารัวๆ ให้อาจารย์หน่อยค่ะ
คลิปนี้สอนละเอียดมากๆเลยนะคะ ฝากกดแชร์เผื่อเพื่อนๆคุณด้วยนะ